สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์เนี่ยร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซล่าเซลล์รับติดตั้งโซล่าเซลล์ทั่วประเทศไทย วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยวันนี้ทางเราได้มีโอกาสเนี่ยมาติดตั้งโซล่าเซลล์เนี่ยที่อำเภอเสิงสาง อันนี้ก็บ้านโศกสนวนพัฒนาเนี่ย เลยลงแป้งมานิดนึง อันนี้ก็ใช้แผงโมโน สามร้อยแปดสิบ วัตต์ยี่ห้อมูลเลอร์เนี่ย หกแผงสำหรับเคสนี้ ใช้ปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เอ ซี ดี ซี ไฮบริดใช้ได้สองระบบเนี่ยไฟฟ้าก็ใช้ได้ ตอนกลางคืนอยากเปลี่ยนระบบไฟฟ้าก็เปลี่ยนเปิดเป็นได้เลย ครับผมอันนี้คือน้ำออกท่อสองนิ้วครับนู่น เปิดตั้งแต่มาแล้วครับเที่ยงแล้วน้ำขังไว้นู่นแล้วครับผม น้ำในชั่วโมงละหมื่นกว่าลิตรครับเนี่ย อันนี้การดูดของปั๊มเนี่ยอัตราการหย่อนดูดเนี่ย ตัวนี้ผมบอกไปก่อนผมดูดอ่าหย่อนไปเจอน้ำครั้งแรกเนี่ยสิบเจ็ดเมตร แต่หย่อนจริงไปเนี่ยคือสามสิบสองเมตรอ่าสำหรับบ่อนี้ หย่อนสามสิบสองเมตรเจอน้ำครั้งแรกเลยเนี่ยสิบเจ็ดเมตร อ่าอันนี้บ่อนี้ก็จะเหมาะแก่กับกับพันห้าร้อยวัตต์อ่าตัวนี้ใช้พันห้าร้อยวัตต์นี้คือน้ำออกครับความแรงของน้ำเนี่ย ไหลต่อเนื่อง เวลาตัวนี้ก็บ่ายสามครึ่งครับตอนนี้บ่ายสามโมงเย็น สามโมงครึ่งยังไหลขนาดนี้ครับอันนี้โครงสร้างของแผงอันนี้เราจะทำให้เบ็ดเสร็จเลยตอนนี้กำลังขึ้นโครงกันอยู่ เนี่ยให้ดูเลยครับความแรงของน้ำเนี่ย อ่า ถ้าเป็นตัวเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ อ่าบ่อนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะระดับน้ำนิ่งลงไป ก็ถือว่าน่าจะนิ่งเกินยี่สิบกว่าเมตรผมให้ให้ใช้พันห้าร้อยวัตต์ตัวนี้อ่าตัวนี้มันต่ออนุกรมได้ถึงเจ็ดแผงตัวนี้มันต่อแค่หกแผงเนี่ยตัวนี้ อันนี้จะคือเครื่องควบคุมชุดปั๊มน้ำเนี่ย นี่ เอ ซี ดี ซี Hybrid อันนี้เราก็จะมีเบรกเกอร์ ดี ซี surge กันฟ้าผ่าเรียบร้อยแต่ตัวนี้ยังต้องต่อไม่เสร็จ อันนี้คือตู้ control เนี่ยระบบไฮบริด เอ ซี ดี ซี สองระบบเนี่ยตัวนี้ของโจไดพันห้าร้อยวัตต์ อันนี้คือแผงโมโนสามร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อมูลเลอร์เนี่ยมาตรฐานเยอรมันมาตรฐานยุโรปเนี่ยตัวนี้ กระแสไฟดีครับแดดอ่อนๆก็ไหล ครับผมนี่ก็คือน้ำไหลเนี่ยไหลอย่างเงี้ยครับ จุดประสงค์ของเจ้าของงานก็คือจะเอาเดินน้ำหยดเนี่ยบริเวณเนี่ย เดินได้ทั่วครับหยดยี่สิบไร่เนี่ยสบายๆแล้วครับเนี่ย น้ำหยดไหลไหลดีมากครับผมเนี่ยไหลดีมาก อ่า สำหรับท่านใดเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี เราหรือต้องการจะสั่งซื้อชุดประกอบพร้อมส่งจากทางเราเนี่ย อ่าเข้าไปดูในคลิปอยากได้เจ็ดร้อยห้าสิบหรือว่าพันห้าหรือว่าสองพันสองร้อยเนี่ยติดต่อมาได้เลย อ่าท่านใดจะสั่งซื้อก็โอนเงินมาให้ผมก่อนผมจะจัดส่งของไป อ่าช้ามั่งเร็วมั่งก็ได้ของของผมแล้วแต่คนส่งเพราะว่าเราไปจัดส่งแล้วบางทีเราตามใจเราไม่ได้ก็แล้วแต่เขาจะจัดส่งให้เราตอนไหน ตัวนี้อย่างชุดนี้หลายคนก็จะถามว่าติดตั้งเท่าไหร่ครับแต่แต่ผมเป็นคนทำงานพูดตรงๆเนาะเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับผมครบเซตบางคนอาจจะบอกว่าแพง อ่าแต่ถ้าต่ำกว่านี้ผมก็ทำไม่ได้รับประกันสองปีมีปัญหาผมดูแลให้ท่านผมวิ่งดูแลให้ท่านถึงก็ได้บ้าน บางคนอาจจะว่าแพงแท้ว่ะ ครับทำถูกก็ขาดทุน ไม่คุ้มกับการมาดูแลรับประกันสองปีครับผมนานมากครับสองปีนี่ บางทีท่อแตกท่ออะไรเราก็วิ่งมาเปลี่ยนให้ท่านโดยที่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายอยากขยับโครงขยับแผงเราก็ไปขยับให้ครับ อย่างที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าพูดแต่ปากนะครับทำแล้วจริงเนี่ยเยอะแยะครับที่ทำไปแล้ว ทำโครงไว้ตรงนี้ไม่ถูกใจมั่งเมียมาอยากไปไว้ตรงนู้นอีกเดือนนึงกลับมาแก้นี่ก็มีครับ ขยับไปตามเรื่อยตามเจ้าของไป ค่าแรงค่าน้ำมันอะไรก็ไม่ได้คิดเพิ่มเติมคิดทีเดียวจบเนี่ย รับประกันสองปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวเลยไม่ต้องซ่อมครับผมเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพันบาทไหลดีแบบนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม